โอเคก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนกันด้วยนะ วันนี้เราอยู่กับช่องภูเอ้ยแชภู Channel ไม่ ppaboo อภูผาบี้พีพีบ้า ทุกคนตอนนี้เรานั้นได้พากอยู่นะทุกคนเพราะว่าเราลืมเปิดเปิดไมค์ตอนอัดคลิปนะทุกคนเราต้องมาพากใหม่นะทุกคน วันนี้นะทุกคนเรานั้นก็จะมาเล่น obby กันเลยนะทุกคน นี่คือ obby ของเรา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  ตรงนี้นะทุกคนเป็น obby อันแรกเลยนะทุกคนอันที่หนึ่งนะ แล้วก็อันนี้อันที่สองนะอันนี้อันที่สามอันนี้อันที่สี่เลยนะทุกคนอันนี้อันที่ห้านี่อันที่หกนี่อันที่เจ็ดนะทุกคนแล้วก็อันสุดท้ายอันที่แปดนะทุกคนให้เรานะทุกคนผ่านลาวามานะทุกคน แล้วก็เข้าไปในน้ำเลยนะทุกคน พวงหนีเลยนะทุกคนเป็นแบบนี้ ข้างในนี้ก็มีเรือนะเผื่อใช้แบบ ยามจำเป็นนะทุกคนปะ เราจะไปเริ่มกันเลยนะทุกคน ก่อนอื่นเราต้องมาเริ่มด่านแรกแล้วก็ต้องเปลี่ยนเป็น game mode Survival เลยนะทุกคน โอเค เราต้องเปลี่ยนเป็น game mode Survival ก่อนนะทุกคน โอเคนะทุกคนเราเปลี่ยนเป็น game mode Survival นะทุกคนแล้วเราก็จะไปกันเลย อุยด่านแรกมัน easy นะทุกคน โอ้ easy จริงๆเลย easy easy ไปกันเลย โอเคนะทุกคน อันนี้เขาจะเรียกกันว่า checkpoint นะ เป็นการ checkpoint นะทุกคน ไปกันช่วย เราต้องห้ามประมาทเลยนะทุกคน เออ เราต้องไปต่อ ไปไป เอ้ย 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 ไปต่อไอ้ เฮ้ยมันเสียวมากเลยนะทุกคน ตอนนี้คือจุด checkpoint นะทุกคน ตอนแรกนะทุกคน เอ้ย เราตาย ตายได้ไงอ่ะ ตายอ่ะโถโอ้ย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 เจ็บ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  เลือดเราลดนะทุกคน แต่ทำไมเราไม่ตายนะทุกคน เราจะไปเริ่มใหม่กัน เราต้องทับ game mode survival ต้องเปลี่ยนเป็น game mode creative ก่อนนะทุกคน ตอนนี้คือไฟมันลุกมันไหม้นะทุกคน แล้วพากได้กระจอกมากเลยนะทุกคน เพราะว่า ตอนนี้นะทุกคน เราโดนไฟไหม้นะทุกคน เราต้องเปลี่ยนกลายเป็น game mode creative ก่อนทุกคน อ่า ให้ไฟมันหายไปก่อน creative yeah โอเค เฮ้อ ไฟมันไหม้ มันติดไหม้นะทุกคน อ่า เราจะไปเริ่มด่านแรกใหม่นะทุกคน ไปกัน โอเค มาเริ่มใหม่กันทุกคน นี่มีเสียงด้วยทุกคนโคตรเท่ ไป โอ้เย่ เลยทุกคนด่านที่สองด่านที่สองก็ใหม่พุช อย่างนี้ไม่ไม่ไม่โอ้ยไม่เอ้ยเราต้องรอให้ตัวเองตายดีไหมทุกคน เออรอให้ตัวเองตายดีกว่า จะได้ไปเกิดใหม่ปะไป yeah โอเคนะทุกคนเราจะไปกันต่อเลย ไปอ่านี่ ไปต่อเลยนะทุกคน นี่นะทุกคนเราเป็นจุด checkpoint นะทุกคนเราจะต้องไปนะทุกคนเป็นจุด checkpoint ชวิงชวิงนี่ทุกคนโคตรเก่งอะ่ะ เราต้องมีความมั่นใจอย่าประมาทเด็ดขาดถ้าเรา เอ่อประมาทนิดนึงเท่ากับเดซมอลเล่เลยนะทุกคนเออ ไปต่อไปต่อนี่คือด่านอันนี้คือ checkpoint นะทุกคนเราจะ checkpoint ตรงนี้นะ ไปกระโดด กระโดด เออทุกคนเราสามารถปรับมุมมองตรงนี้ได้นะกด เอฟ ห้า เลยนะทุกคนไปกระโดด กระโดด yes ต่อมานะทุกคนเป็นด่านต่อไปแต่ว่ามันไกลกว่านะ เอาไม่ไม่ไม่ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้อ่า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  เออทุกคนเราตายเราต้องไปเอ่อเราจะเริ่มใหม่กันเลยนะทุกคน เออตรงด่านนี้เลยนะทุกคนไปไปกันเลย ไม่ตายอีกแล้ว เฮ้ยเราต้องรอตายก่อนนะทุกคน เราจะได้ไปเกิดใหม่ โอเคทุกคนเราเริ่มใหม่กันเถอะ คงกับของไม่ต้องไปเก็บเลยนะทุกคน ชวิงโอ้ยตกอีกละ ไป go โอ้ยโอ้ยทุกคนไฟมันไหม้นะทุกคนมัน เรารอให้ตายก่อนดีกว่า โอเคนะทุกคน อ่าเราให้ตายดีกว่า ปะเราเริ่มใหม่กันทุกคนเราต้องห้ามประมาท เราประมาทนิดเดียวเท่ากับเดซมอลเล่ไปกันเออ เอ้ยนี่มันเกรงตูดมากเลยนะทุกคนตอนเนี้ย เอ้ยโอ้ยห้ามโดนระวาอุ้ยด่านนี้ก็ยากอยู่นะทุกคน ด่านขนแกะ ด่านเหมือนปลากลัวเลยนะทุกคน เหมือนเทมโบลีนอะ เราจะต้องตั้งสติมั่นใจไปกันเลยอ้าวไม่ไป โอเคเราต้องมีความมีสติห้ามประมาทอย่างสูง นี่ทุกคนเป็นด่านแนว obby ใน Roblox เลยนะทุกคนเหมือนเลเซอร์นะโอ้เกือบเกือบเกือบ ทำประมาณทำประมาณตรงนี้สองอันอิงเฮ้ยขึ้นไปขึ้นไป เอ้ยเอ้ยไอตกตกตกไม่เป็นไรเราเริ่มใหม่ได้นะทุกคน เริ่มใหม่โอเคชวิง ได้เวลาด่านสุดท้ายแล้วทุกคน นี่เลย เป็นเรือเลยนะทุกคนแล้วก็เราจะเราต้องใช้เอ้ยใช้ความฉลาดของเรา เย้ ตอนนี้เราชนะแล้วทุกคนเย้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะทุกคน นี่นะทุกคน ถ้าใครชอบนะ ก็ กดไลค์กดแชร์เลยพูดซ้ำทำไมเนี่ยทุกคนโอเคนะทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบายอ๊อปปี้